ขอบสนาม top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับเหตุการณ์ระยำของเปเป้ปอประมุขอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังแล้วระคายหูกับผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากท่านดูแล้วถูกใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้พวกเรานะครับพอหนุ่มที่ยืนยิ้มแป้นอยู่นี่มีนามว่าเปเป้อายุ สามสิบเอ็ด ปีมีอาชีพเล่นฟุตบอลเหรอ และนี่คือสี่นาทีที่เหี้ยที่สุดหรือระยำที่สุดในชีวิตเขาไปดูกันเลยครับ อันดับที่สิบครับต้องบอกเป็นความระยำระดับคอมโบครับดูครับจังหวะนี้หนึ่ง สอง สามทั้งศอกทั้งเตะทั้งเหยียบครับแม่ต้องบอกว่าเปเป้นี่แกครบเครื่องเรื่องความชั่วจริงเหยียบผลักเตะครับครบครับ นอกจากนั้นครับแกยังมี skill การแสดงระดับเทพครับดูครับเพื่อนเขาสกัดสิบมึงเล่นร้อยเอาไว้รู้บอกเฮ้ยมึงพอเหอะมึงหยุดเถอะไอสัตว์กล้องจับอยู่โอ้ยมึงดูนี่มันเหยียบกูโอ้ยโอ้ยเจ็บมึงดูขากูหักแล้วมั้งจานมาดูหน่อยแล้วก็ยืนขึ้นมาได้เฉยเลยฮะ ดูครับโอ้โหเพื่อนเขาสกัดเบามึงกระโดดสยงเองเล่นตะเกียกตะกายร้องโอดโอยหาแม่จนเอาไปรู้แล้วเขาบอกมึงหยุดเถอะ เพื่อนยังระอาฮะเปเป้พ่อหนุ่มคนนี้ อันดับที่แปดครับดูจังหวะนี้เข้ามาชาร์จดานเนี่ยเอาเบสจะแตะบอลแล้ววิ่งเข้าไปผ่านชนอย่างแรงฮะโอ้โหแล้วไม่เข้าไปดูอาการเลยอะไรบอกโอ้พ่อมึงตายยัดแม่มึงเล่นบอลหรือมึงเล่นอะไรเนี่ยดูครับโอ้โหเข้าบอลแบบว่าไม่เกรงใจพ่อแม่พี่น้องดานเนี่ยเอาเวสเลยฮะ เรามาดูเหยื่อรายต่อไปของเปเป้ปอประมุขกันครับจังหวะนี้ครับไปดูโทนี่จามาครับดูองค์บากมาใหม่ๆครับใช้วิธีเข้าบอลแบบยำโยธีครับโอ้โห ซึ่งเปเป้เนี่ยแกเป็นคนเล่นบอลไม่เกรงใจความปลอดภัยของเพื่อนร่วมอาชีพเลยนะฮะกะฆ่าตายอย่างเดียวไม่ใช่แค่ในสโมสรอย่างเดียวนะครับบอลทีมชาติแกก็เอาหมดฮะนี่ครับเข้าบอลแบบโหดครับอันดับที่หกไปเหยียบน่องฟิลิปเป้เมโลครับกะนวดแผนโบราณให้ปะโทเขาไม่ได้ต้องการเลยครับดูครับแม่งแย่งบอลไม่ได้ก็เหยียบตีนแม่งซะ อันดับที่ห้าครับเปิดเปิดมาจานไม่ได้ใบเหลืองก็ไปดูภาพช้าครับดูครับปะโทไปเรียนวิชามวยไทยกุมพันพุ่งหอกฮะขึ้นบอลไม่พอมึงเอาเข่าแถมเขาด้วยโอ้โหนอนหัวร้อนเปเป้ก้มหน้าเราไปถามเฮ้ยมึงตายยัง อันดับที่สี่ครับต้องบอกว่าผู้โชคดีคนนี้ยังเป็นคนเดิมอยู่ครับดานเนี่ยเอาเบสเพื่อรักครับโดนเข้าบอลแบบฝากรักลงไปนอนกุมหัวเข่าร้องเรียกพ่ออีกครั้งน้ำมูปากเจอเดินมาเคี้ยมึงเล่นอะไรของมึงวะนะเปเป้กูขี้เกียจเคลียร์ดูครับโอ้โหหมุนติ้วสามร้อยหกสิบองศาเป็นข่าวช่องสามเลยฮะ นอกจากเข้าบอลแรงแล้วนะฮะเปเป้ปอประมุขเราเนี่ยยังสายตาไม่ดีอยู่ด้วยนะฮะมองเห็นหัวเพื่อนเป็นลูกบอลเตะเข้าไปที่หน้าปะโท ซิโซโก้งงเลยสัตว์บอลสีขาวหัวกูสีดำมึงเตะผิดได้ยังไงนอกจากนี้แกยังไปเหยียบมือมนุษย์ต่างดาวอย่างลีโอเนลเมสซี่และเดินไปตีหน้าเศร้าเล่าคำไทยบอกอาจารย์ อาจารย์ไม่ต้องห่วงมันเป็นมนุษย์ต่างดาวมันไม่เจ็บ และอันดับที่หนึ่งความระยำขั้นเทพของพี่เปเป้ปอประมุขครับจังหวะนี้ครับหงุดหงิดงุ่นง่านน้ำไฟที่บ้านโดนตัดเตะคนแทนบอลแม่งโมโหตัดไฟบ้านกูกระทืบไม่พอเตะซ้ำไปที่ตูดจนเพื่อนร่วมทีมที่ล้มบอกไอ้สัตว์บอลไปนู่นแล้วมึงเตะทางโน้นงงเลยครับทำอะไรไม่ถูกนอนไม่พอจังหวะนี้กรรมการให้ใบแดงแล้วยังมีหน้าจะไปเล่นพามครับดูครับ หัวมือตีนเข่าเหยียบแม่งเลยหน้ากดกลัวจะหายใจไม่ออกเพื่อบอกไอ้สัตว์มึงพอแล้วมึงอะไรมึงเกินไปแล้วจังหวะนี้ก็ยังเผลอเอาตีนเหยียบไปที่ท้องโอ้โหจังหวะนี้ก็ยังเตียบไปที่ขาเขาอีกเขาร้องโอดโอยแม่งกูมาเล่นบอลหรือกูมาลงสงครามและยังมีการฝากรักไปที่ใบหน้าครับโอ้โห ต้องบอกว่าความระยำนี่ยกไว้ให้เลยนะฮะสำหรับเปเป้พ่อหนุ่มคนนี้ดูครับตั้งแต่จังหวะตีบต่อยเหยียบมาหมดครับครบเครื่องเรื่องความชั่วต้องให้เขาครับเปเป้ปอประมุขและนี่คือขอบสนาม top สิบ ขอบคุณวิดีโอดีๆจาก We Speak Football ที วี ขอบสนาม top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ติดตามไว้นะครับมีมาทุกวันเลย